สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว วันนี้มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟังก่อนนอน5เรื่อง พร้อมคติสอนใจ เรื่องที่1นิทานอีสปเรื่องแพะตัวเมียกับเครา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวันหนึ่งแพะตัวผู้เกิดไม่พอใจเทพจูปิเตอร์ ที่พระองค์ทรงประทานเคราให้กับแพะตัวเมีย เพราะพวกมันรู้สึกว่าเคราทำให้แพะตัวเมียมีฐานะเท่าเทียมกับพวกมัน เทพจูปิเตอร์จึงบอกว่า ปล่อยให้พวกเธอมีความสุขกับเกียรติยศจอมปลอมนั้นต่อไปเถิด เพราะถึงอย่างไรพวกเธอก็มีพละกำลังและความกล้าหาญน้อยกว่าพวกเจ้าอยู่ดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนล้วนมีเกียรติและศักดิ์ศรีอยู่ในตัวเองทั้งนั้น เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับเม่น การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งตัดสินใจว่ายข้ามแม่น้ำแต่เกือบจะไม่ถึงฝั่ง พอถึงมันก็นอนแผ่หราเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ และเหนื่อยอ่อนจากการดิ้นรนฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกราก ไม่นานกองทัพแมลงดูดเลือดก็บินกรูถึงตัวมัน มันได้แต่นอนนิ่งๆ เพราะหมดแรงเกินกว่าจะวิ่งหนี เม่นตัวหนึ่งผ่านมาพอดี ข้าจะไล่แมลงพวกนี้ให้ก็แล้วกัน มันกล่าวอย่างใจดี อย่า หมาจิ้งจอกวิ่งอุทาน อย่าไปกวนมัน ให้มันดูดไปเท่าที่มันจะดูดได้ถ้าหากเจ้าไล่มันไป พวกแมลงจอมตะกละฝูงใหม่ก็จะเข้ามารุมดูดเลือดน้อยนิดที่ข้าเหลืออยู่เป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากขจัดความชั่วร้ายเพียงเล็กน้อยออกไป อาจต้องเจอกับความชั่วร้ายที่ใหญ่หลวงกว่าเดิม เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องแกะเจ้าปัญญา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกแกะตัวหนึ่งหลงฝูงจึงวิ่งเตลิดไปพบกับหมาป่า ขณะกำลังจะถูกจับกินลูกแกะเห็นจวนตัวไม่มีทางหนีพ้นจึงแข็งใจยืนเผชิญหน้า พร้อมออกอุบายว่า ไหนๆ ข้าก็จะต้องกลายเป็นอาหารของท่านอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แล้ว ก่อนตายข้าอยากฟังเสียงปี่และเต้นรำเป็นครั้งสุดท้ายขอท่านช่วยอนุเคราะห์ด้วยเถิด หมาป่านึกสนุกจึงเป่าปีด้วยทำนองเร้าใจ หมาเฝ้าฝูงแกะตัวหนึ่งวิ่งมาตามเสียงครั้นเห็นลูกแกะกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงเห่าเรียกพรรคพวกของมัน ทำให้หมาป่าต้องรีบทิ้งปี่วิ่งหนีไปด้วยความเสียดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อพบลาภหรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถ หากมัวหลงระเริงมัวแต่เห็นแก่ความสนุกสนานลาภและโอกาสนั้นก็จะหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องที่ 4 นิทานอีสปเรื่องกระต่ายกับไก่ป่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง กระต่ายกับไก่ป่าอาศัยอยู่ใกล้กัน วันหนึ่งกระต่ายออกไปหากินตามปกติแต่โชคร้ายโดนเหยี่ยวตามล่า มันหนีแบบไม่คิดชีวิตและรอดพ้นกรงเล็บเหยี่ยวไปได้แบบหวุดหวิด มันจึงหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเหนื่อยล้า ตามลำตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ไก่ป่าผ่านมาเห็นเข้าจึงพูดจาเยาะเย้ย ยอดนักวิ่งเท้าไวเอ๋ย เจ้าวิ่งได้เร็วกว่าใครๆ แต่ทำไมเอาชีวิตไม่รอดแบบนี้เล่า กระต่ายตอบไปว่า ถ้าวันหนึ่งเจ้าถูกเหยี่ยวไล่ล่าดูบ้าง เจ้าก็จะรู้ ไก่ป่าได้ยินดังนั้นก็หุบปากทันที เพราะรู้ตัวว่าถึงตนจะมีปีกแข็งแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากกรงเล็บเหยี่ยวได้เช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะเยาะเย้ยผู้อื่นควรนึกถึงใจเขาใจเราเสียก่อน เรื่องที่ 5 นิทานอีสปเรื่องแม่ไม้กับแม่ไก่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่ไม้คนหนึ่งเลี้ยงแม่ไก่ไว้หนึ่งตัว ทุกๆเช้าแม่ไก่จะออกไข่ให้เธอวันละฟองวันหนึ่งแม่ไม่เกิดความโลภอยากให้แม่ไก่ออกไข่เยอะๆ เพื่อจะได้นำไปขายที่ตลาด เธอจึงเพิ่มปริมาณข้าวเปลือกให้แม่ไก่กินเป็น2 เท่า เพื่อที่จะให้แม่ไก่ออกไข่ได้ทีละหลายๆฟอง แต่แล้วแม่ไก่ก็ยังออกไข่ได้วันละฟองเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่ผ่านมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ จบแล้วค่ะฝันดีนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ